นพรัตน์ยี่สิบ แฟรนไชส์ร้านราคาเดียว ลงทุนหลักหมื่นมีคืนหลักแสน นพรัตน์ยี่สิบ จำหน่ายสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียน เครื่องครัว เครื่องมือช่าง สินค้าตกแต่งบ้าน สินค้าไอที สินค้าแฟชั่น ของเล่น สินค้าเบตเตอร์เลตอื่นๆ ในราคา ยี่สิบ บาททุกชิ้น นอกจากนี้ยังมีสินค้าพรีเมียมที่ขายในราคาที่สูงกว่า ยี่สิบ บาท และเป็นที่ต้องการของลูกค้าให้กับทางร้านค้าปลีกที่สนใจ เพื่อเพิ่มกำไรให้กับร้านค้าปลีกอีกด้วย โดยเราเน้นให้ร้านมีสินค้าที่มีคุณภาพและราคาเหมาะสม โดยเน้นให้เป็นร้านสะดวกซื้อในอีกรูปแบบหนึ่งที่กระจายอยู่ทั่วไปตามแหล่งชุมชน ที่สำคัญที่สุด ตอนนี้เรามีศูนย์ค้าส่งสินค้าเบตเตอร์เลตขนาดใหญ่ถึง สอง แห่ง โดยแห่งแรกอยู่ที่ตัวเมืองอยุธยา และแห่งที่สองอยู่ที่รังสิตปทุมธานี ทำให้มีสินค้าหลากหลายและตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ปัจจุบันเรามีแฟรนไชส์เกือบ สี่ร้อย สาขา ลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า แปด แปด เจ็ด